ครับสวัสดีครับ
เรื่องนี้หลายคน ต้องตั้งคำถามคุณจะ like level ไหน เพราะว่า teaser ที่ออกมาดูแบบอุ้ยพี่เจมส์ไลฟ์จัง
คือเอาจริงๆ ถ้าใครอ่านนิยายมาก็ค่อนข้างจะรู้ว่าแบบหนึ่งถึงสิบ อาจจะแบบว่าถึงสิบแล้ว
ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าคือก็ต้องขอบคุณทางแบบพี่ออฟกับครูก้าด้วยที่ให้พวกเราได้มา work กันว่ามันมีแบบว่ามันมี topic ไหนที่เราอยากที่จะพูดถึงหรือว่ามันมีไอ้ประเด็นไหนที่เรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะเอามา
อืม
relate กับตัวเนื้อเรื่องได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ว้า
ไม่เป็นไรค่ะไปต่อค่ะ
โอเคต่อ ครับผมก็นั่นแหละครับผมมันอ่ามันก็เลยทำทำให้แบบว่า ค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน make sense กับตัวละครในเรื่องใช่ครับ
อืมแต่ว่าต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากเลยครับพี่แบบก็อย่างที่ครูก้าบอกเลยคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของศิลปินกับแฟนคลับแต่ว่าตัว detail มันมีเยอะมากมากมากเลยครับคือวันนั้นใช้เวลาอ่านบทแล้ว work ไปด้วยด้วยกัน ได้แค่ประมาณสองบทเองทั้งๆที่เราไป
อืม
work กันตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้าเงี้ยจนถึงตอนสี่โมงเย็น ใช่ครับมันเยอะมากครับพี่คือมันเยอะมากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าผมอะรู้สึกว่าผมอ่านเรื่องเรื่องผมอ่านเรื่องนี้แล้วแบบ แทบจะแบบว่าแทบจะไม่ได้ลุกไปไปไหนเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า พยายามเก็บ detail จากตัวละครให้ได้มากสุดอะไรเงี้ย
ความท้าทายของบทนี้ที่พี่เจมส์รู้สึกตั้งแต่อ่านบทแรก
ความท้าทายของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ความ คือจะพูดยังไงดีอะความแบบความ keep look ของตัวนายถ้าแบบในทางของของผมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนายออกไป
อืม
เจอ แฟนคลับหรือว่าเจองานข้างๆนอกอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะแบบดูเป็นคนปกติมากเลยอย่างเงี้ยแต่ตอนที่ behind หลังจากนั้นมาปุ๊บมันค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เชิงซ้อนค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้แบบต้องเก็บ detail แล้วก็เล่นยังเล่นให้เหมือนชัดแต่ไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ครับมันก็เลยยากมาก
อืม เมื่อกี้มีการแบบแซวกันเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ มันจะแบบมีแบบ based on true story ไหม หรือจะต้องมีแฮชแท็กถึงใครไหมอะไรอย่างเงี้ยกังวลไหมคะ
อ๋อ จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะแล้วแต่ตีความนะครับแบบบางแบบบางบางคนไม่ได้อยู่ในสายงานนี้บางบางคนก็อยู่ในสายงานนี้ก็อาจจะ relate กับใครหลายๆคนแต่ว่า รับรองว่าทุกๆซีนที่เรากำลังจะถ่ายทำกันค่อนข้างจะ make sense หมดเลยครับผมเพราะว่ากลัวว่าถ้าสมมติว่าเราไปคิดว่าเอ้ยอยากให้ซีนนี้มันเกิดขึ้นมาโดยที่มันไม่มีเหตุและผลอะไรเงี้ยก็กลัวว่าแบบมันจะดูปลอมอะไรเงี้ยครับใช่ครับผมก็
อืม
อาจจะ make sense มาก แต่ก็อยากจะบอกว่าเป็นแค่ในเรื่องนะครับทุกคนแบบทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นก็เป็นแค่สื่อบันเทิงสื่อสื่อหนึ่ง
เออ
นี่เผลอๆนี้อาจจะซ้ำแบบซ้ำๆอยู่นี้ปุ๊บมีกล้องถ่ายเอาไปลงฟุตอยู่ตรงนั้นนะไม่มี
ไม่ บอกว่ากลัวไหมว่าแบบพอแบบเออมัน on air ไปคนก็จะแบบ เอ๊ะ character ที่เราทำแบบนี้เอ๊ะหมายถึงคนนี้หมายถึงเหตุการณ์นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อไม่หรอกถ้ารู้จักเดี๋ยวจะรักเอง
เออ
ติดกองดวงมา
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนต้องถาม
ครับ
เรื่องนี้จะมีใครแบบเออมาแจมไหมหรือจะมีการแบบเปลี่ยนตัวละครเป็นใครไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆมีเยอะมากเลยครับมีเยอะจนแบบพี่อาจจะคาดไม่ถึงเลย
อืม
คนใกล้ตัวพี่อะไรเงี้ย
อุ้ย
จริง อืมจริงๆแบบว่าหลายๆคนเลยครับแบบว่ามีทั้งตัวละครก็คือแบบอ่ะสมมุติว่าผมชื่อชื่อนายอย่างเงี้ยต้องมีผู้จัดการ
อ่า
มี เอ อาร์
เออ
ช่างแต่งหน้าช่างทำผม
เออ
ใช่ครับคือ มีมันก็เลยทำให้แบบเรื่องนี้มีตัวละครเยอะมาก
เออมีมีตัวละครเพิ่มมาไหมคะหมายถึงแบบเอ๊ะ
ใช่
ที่คอยมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนะ ผมก็อยากรู้
เออ
ใช่คือผมก็อยากแบบว่าคือผมก็อยากรู้เพราะว่ามันก็ ผมก็เดี๋ยวจะต้องมีการไป work อีกรอบหนึ่งด้วยครับผมใช่ครับอันครั้งนี้ก็น่าจะเป็น full work แล้วกับ
เอางี้พี่ถามตรงๆเลยแล้วกันเดี๋ยวคนจะแบบเออแบบพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมเห็นพี่อ้อมอยู่แล้วเมื่อกี้
เออเออโอ้เนี่ยเอาละ
<laughs> อ้อมนานไหม
เออมีคนแบบพี่ไปอ่านเยอะมากเลยก็จะเห็นแบบเออภูผาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าเห็นภูผาเห็นอยู่แล้วเพราะว่าคือภูผาก็อยู่บ้านเดียวกันกับผมใช่ผมใช่ก็แบบว่าก็ตอน
เออ
ใช่ก็ตอนแรกไม่ใช่คือคำว่าบ้านเดียวกันคือแบบว่าคือก็จะเป็นบ้านของฝั่งทางแม่เคอร์ที่เป็น เอ อาร์ ผม ก็จะมีติวเตอร์ยิมเนี่ยเจเจ JamesSu แล้วก็มีริวอ่ามีริวจินแล้วก็ล่าสุดเป็นภูผา
อ่า
ใช่แล้วคือผมผมอ่าผมน่าจะว่างสุด ผมก็เลยแบบว่าได้มาดูแลน้องแทนแม่ใช่ครับ
หมายถึงจะดูแลเขาให้เข้ามาเล่น
จะทำให้น้องเป็นผู้เป็นคนอยู่ในวงการนี้ได้
เออก็คือภูผาสบายแล้วมีพี่เจมส์ดูแล
ใช่ แน่แน่นอนครับใครผ่านมือผมเก่งหมดละ
เออ
<laughs> บอกเลยเพราะตัวเองยังไม่เก่งเลย
เขาเขาที่ดูแลมาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆอ่ะก็อยากจะบอกก่อนเลยว่าน้องอ่ะเป็นคนที่มีอ่าน้องอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถมากๆครับผมใช่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเรื่องการเต้นด้วยอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่น้องยังใหม่มากๆมันก็เลยจะมีความแบบน้องยังไม่ค่อยมั่นมั่นใจแบบในบางๆอย่างที่เราก็เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผม ผมอยู่ศรีสะเกษ กับกาฬสินธุ์ เป็นคนแล้วภูผาเป็นคนอุบลด้วยมันก็เลยแบบอยู่แบบในโซนๆเดียวกันก็พูดคุยกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เพราะหลายคนก็แบบว่าเออถ้าสมมุติให้ภูผามาเป็น
อืม
partner พี่เจมส์จะได้ไหม
<laughs> จริงๆแล้วคือนะคืออ่าคือต้องขอพูดก่อนว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ official ให้ขนาดนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าเราก็มีแบบหลายๆอย่างที่จะต้องโฟกัสก่อนใช่ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามทางค่ายก่อนเพราะว่าคือเอาจริงตัวผมเองก็ยังไม่ได้รีบแล้วตัวน้องเองก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนรู้อยู่จริงๆมันมีแบบหลายๆคนมากที่เรารู้สึกว่าแบบ อยากให้ร่วมเป็นโปรเจกต์นี้ไปให้เป็นโปรเจกต์นี้ไปอะไรเงี้ยผมเพราะผมรู้สึกว่าอยากให้มันแบบ คือเหมือนผมโฟกัสที่การแสดงตอนนี้คือความหลากหลายแล้วด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าไม่ได้อยากที่จะแบบเล่นกับคนนี้ไปตลอดหรืออะไรไปแบบนี้ผมก็อยากที่จะแบบเหมือนเราได้เล่นเป็นตัวนั้นบ้างเหมือนกับที่ผมได้มาเล่นเป็นนายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบมันทำให้การทำงานมันรู้สึกค่อนข้างที่จะสสนุกมากขึ้นแล้วก็ มันทำให้เราเข้าใจการ acting มากขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้
แต่เห็นที่กองเชียร์เขาเชียร์น้องน่ารักอยู่
โอ้ยผมเห็นเยอะเลย <laughs> แบบว่าจริงๆน้องนิสัยดีมากน้องแบบแบบน้องนิสัยดีแล้วก็เข้ากับหลายๆคนได้ง่ายจริงๆไม่ได้มี แบบมีหลายๆคนที่โดนน้องตกด้วยที่อยู่ในบ้านใช่ครับผมใช่
ก็รอดูทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่ไม่แน่นอน
ใช่ ครับผมแต่ก็ยังไงก็ขอฝาก support แบบทั้งตัวผมเองด้วยแล้วก็ตัวน้องๆที่กำลังจะมาอยู่ในจุดๆนี้ด้วยอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบได้เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่แบบว่าได้แบบพัฒนาฝีมือด้วยครับผมใช่
ดีค่ะขอบคุณนะคะพี่เจมส์
ประมาณ
อ่ะ insert ค่ะ
ได้ครับ
insert มาฟังหน่อยนะคะ
ครับผม
พี่เจมส์คะมือถือข้างล่างนะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมเห็นแป๊บแป๊บนะพี่ผมผมเห็นไฟแต่ผมไม่เห็นกล้อง
ไปแรงไปลูก
โอเคครับ โอเคครับ ได้ครับ ได้ไหมครับ โอเคครับครับ ครับ <laughs> มา ก็ตีสอนอะโอเคครับขอบคุณนะครับ